ที่โครงการ The City พระราม 5 นครอินทร์ 2เนี่ยนะ
ค่ะ
ขนาดที่ดินทั้งโครงการเนี่ยประมาณ 17 ไร่ครึ่งแล้วก็อย่างที่หญิงบอกที่นี่เป็นโครงการบ้านเดี่ยว
อือฮึ
2 ชั้นค่ะ หลังใหญ่หรูหราจำนวนแค่ 53 ยูนิตเท่านั้น แล้วก็งานดีไซน์สถาปัตยกรรมของโครงการทั้งหมดเนี่ยนะเขาเรียกว่า
อือฮึ
Modern Neo Classic นั่นก็คือ
ค่ะ
จะมีความชัดเจนมากในเรื่องของเส้นสายที่ได้จากขอบบัวปูนปั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ความสวยงามในสไตล์ที่เป็นคลาสสิกด้วยหรูหรา เป็นซุ้มโค้งที่เขาออกแบบตกแต่งไว้ในบ้านทุกหลัง แล้วก็ในส่วนของคลับเฮาส์ที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่นี้ด้วย
ค่ะ
ซึ่ง detail รายละเอียดของ facade ด้านหน้าเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นการปรับ look ให้มีความแตกต่างจากแบรนด์ The City เดิมพอสมควรเลยทีเดียวแหละ
ค่ะพี่หมีนั่นก็คือเป็นบ้านแบบว่า
โอเค
facade ใหม่
ใช่
ล่าสุดของ AP เลยทุกคน
ใช่ได้ feel ใหม่เลยด้วย
ที่นี่จะมีแบบบ้านให้เลือกทั้งหมดคือ 3 แบบด้วยกันค่ะ ที่ดินเริ่มต้น 66 ตารางวาขึ้นไปค่ะ เริ่มที่แบบแรกนะคะ แบบเฮเลนาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 266 ตารางเมตร มี 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 3 ห้องพักผ่อน 1 ห้องรับประทานอาหาร 1 ห้องแม่บ้าน แล้วก็ 2 ที่จอดรถค่ะ แบบที่ 2 นะคะ ชื่อแบบอาทีนาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 288 ตารางเมตร มี 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 3 ห้องพักผ่อน 1 ห้องรับประทานอาหาร 1 ห้องแม่บ้าน แล้วก็ 3 ที่จอดรถค่ะ และแบบสุดท้ายนะคะ แบบแกลนเดียค่ะ พื้นที่ใช้สอย 380 ตารางเมตร มี 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ 3 ห้องพักผ่อน 1 พื้นที่อเนกประสงค์ 1 ห้องรับประทานอาหาร 1 ห้องแม่บ้าน แล้วก็ 3 ที่จอดรถค่ะ
แล้ววันนี้หญิงอยากดูบ้านแบบไหน
โอ้โห บ้านหรูแบบนี้เดี๋ยวพาไปดูหลังที่ใหญ่ที่สุดในโครงการพี่หมี
ได้เลยมาเดี๋ยวจัดให้
ไปค่ะ